สวัสดีครับ วันนี้มาเกม monstercat เป็นเกมที่ผมก็ไม่แน่ใจว่ามันคือเกมอะไรนะ เห็นมัน pop up ขึ้นมาในช่วงนี้ แอบเข้ามารอบนึงแล้วแหละ เหมือนเป็นเกมแบบใช้ชีวิต หรือเป็นแบบ music อะไรแบบนั้นหรือเปล่า เนี่ยฮะก็มีให้เราเก็บ ผมก็ไม่แน่ใจเขาให้ทำอะไร ผมแอบแวะเข้ามาหน่อยนะครับอ้อที่สำคัญ ผมคิดว่าเพลงนี้นะน่าจะเป็นเพลงลิขสิทธิ์นะ ไม่เป็นไรฮะ เก็บอะไรเนาะ ที่สำคัญมันจะมีประตูทะลุกับอีกเมืองได้ด้วยนะ ตอนแรกผมก็คิดว่าคนละเกม อ่ะเขาก็จะมีมุมขายเสื้อผ้าของเขาด้วย เป็นเกมที่ไม่มีโกนะครับผม ไม่มีเป้าหมายนั่นแหละแอบลองแวะเข้ามาดูซะหน่อย เดี๋ยวผมพาไปชม น่าจะเป็นเมืองหลักเขานะ อิดมารอแล้วละอ่ะป่านะเขาก็จะมีเวทีของเขาด้วย วันนี้ผมมากับเมจิเชียน Protogen ครับผม มีไม้กวาดบินไม่ได้นะ <laughs> ไม้กวาดแต่บินไม่ได้ มันมีในส่วนที่เป็นถ้ำด้วยนะ เนี่ยอันนี้เป็นส่วนที่เป็น stage ของเขา ทำออกมาดีนะ ที่เป็น stage ของเขาเนี่ย อ้าว ระบบมันบังคับ ระบบมันบังคับให้เต้นนะ <laughs> คล้ายๆเหมือน dance stage นะฮะเขาคงคล้ายๆเหมือนเป็น activity <coughs> ของเกมตัวหลักเขาหรือเปล่าเนาะเห็นเคยเห็น player ขึ้นไป เนี่ย monstercat ยืนนานๆไม่ได้มันเต้น <laughs> ผมคิดว่าน่าจะเป็น shop กับ activity ที่เกิดขึ้นในเมืองนะ วันนี้มาผ่อนคลายก่อนนะ ไม่ได้ใช้เกมสนุกสนานหรือแต่อย่างใด แต่คล้ายๆเหมือนการพาทัวร์ Monstercat น่าจะเป็น Customization ป่ะเนาะ เมื่อกี้อ่านชื่อเกมไม่ทันนะ
Civilization โว้ย
แล้วเขาก็จะมีธง ของเข้าที่เดิมแล้วเนี่ย เดี๋ยวต้องพาไปข้างล่าง ข้างล่าง ข้างล่าง ไม่เลย เดี๋ยวรอประตูเปิดแป๊บ เนี่ยฮะ เอาเก็บไปได้ เขาก็จะแบ่งโซน เพลงคงไม่ต้องให้เครดิตเนาะ มันขึ้นมาข้างล่างเลย <laughs> แล้วก็จะมี quest ให้เราทำ มาเก็บของต่างๆ เป็นพ็อปมาฮะ เนี่ย แต่ยอมรับสิ่งสิ่งหนึ่งเลยนะ คือเขาทำเสื้อได้สวยมากเลยนะ เหมือนของจริงเลย เนี่ย ดูลวดลาย ดูการเก็บ detail เขาเนี่ย ไม่ธรรมดาเลยนะ ถ้าเราไปหาซื้อข้างนอกตาม Roblox ทั่วไปจะไม่เห็นนะ เนี่ย ลองดูเสื้อเขาดินะ เขาเก็บ detail ดีมากเลยนะ เนี่ย ใครที่เป็นผู้ที่ชื่นชอบเสื้อผ้าแบบนี้แนะนำมาซื้อกับเขานะ ตัวเท่าไหร่เนี่ย ลองเสื้อได้ด้วยนะ ถ้าสมมติว่าเราถ่ายเชิ้ต ตัวละครผมน่าจะ น่าจะ น่าจะเห็น อ่า นี่ไง แต่ต้องเป็นชุดปกติอะฮะ ของผมมันเป็นแบบ อ้าว ลองเสื้อแล้วก็ใส่ได้ตลอดไงนะ ไม่ลองได้ไหม กลายเป็นโปรโมทแฟชั่นกันแล้ว <laughs> ก็จะมีชุดทั้งชุดธรรมดาแล้วก็ชุดผู้ชายเนี่ยฮะ เราก็เลือกได้ เสื้อที่ใส่มันก็จะเหมือนจริงเลย ลองได้แต่แค่ว่าไม่ได้ใส่ หลักๆจะมีอยู่ประมาณนี้เนี่ยฮะ มีสองประตู มีนี้ มีอันนี้ ช่องเล็กนั้นไม่แน่ใจ แต่เคยไปประตูทางขวามือแล้ว ซ้ายนี่ไปไหน อ๋อเนี่ยเข้าถ้ำ นี่ไง Return to Lost Civilization คล้ายๆเหมือนให้มาเอาของนะ ก็คงได้โบแหละมั้ง ค่อยๆออกนะ อย่ายืน อย่ายืนด้วยกัน อย่ายืนด้วยกัน อย่าชนกันนะฮะ <laughs> เป็นของ เป็นของครับ เหมือนของสัมมนาคุณ เป็นอีเวนต์เล็กๆ เหมือน mini dungeon อะไรประมาณนั้น แต่ต้องยอมรับว่าก็นี่ไงเห็นไหมมันก็จะเป็นมินิเหมือนกัน ก็จะเป็นเวที เอื้อ ชนหนามตาย อ้าวได้เสื้อคืนแล้ว ไม่ได้ดีใจอะไรเท่ากับได้เสื้อคืน อ๋อ มันเป็นอีเวนต์ ผมตายตรงนี้ เราก็เปิดประตูแป๊บ แมป โอ้ แต่คงไม่ยากเท่ากับ Escape the Fall เฮ้ย แย่แล้ว ต้องกลับก่อน รู้สึกว่าผมจะมาสวนทางนะ เพราะมันจะต้องวิ่งออกด้านนี้ ในเวลาของผม ผมจะมีเวลาแค่แป๊บเดียวเท่านั้นเอง ไป ก่อนที่มันจะล่องหน ล่องหน เฮ้ย โอ้ย <laughs> ทันเวลาพอดี เฮ้ย แมงป่องพิษใช่ไหม อ๋อ ธง ได้ธงแล้วฮะ อันนี้ก็ต้องแม่นหน่อย ปึ๊บ อืม เข้าใจคิด เข้าใจคิด ไม่เสี่ยงกระโดด ไปก่อน ตัวล็อก you must have all token all token เหรอ อ๋อ เชื่อมกันแล้ว เชื่อมกันแล้ว ไม่ได้เน้นเอาอีเวนต์ทุกอันนะ <laughs> ผมก็ไม่แน่ใจ แต่เห็นช่วงนี้นี่ มันก็ใจเต้นนะ เต้นพร้อมกัน อันนี้ก็น่าจะเป็นทางออก ออกบ้าเลยนะ แล้วออกไง อ้าว เก็บง่ายๆอย่างนี้เลยนะ Bad name คำถามคือออกยังไง อ๋อ นี่ไง ก็นี่แหละ Return to Lost โอ้ แต่คนก็มาอยู่กันเยอะนะ เนี่ยเขาก็จะกลับเมืองหลัก อันนี้ไปไหน อ๋อ อีกที่หนึ่ง Catch Catch and Collect Tail Catch ที่แปลว่าไล่จับเหรอ ก็มีพิษด้วยนะ มีพิษด้วย มีพิษด้วย เฮ้ย เฮ้ย อ๋อ จับน้องแมว โอเค ผมสันนิษฐานว่าน่าจะมีแค่ประมาณนี้ เพราะเขาไม่มีอะไรมากกับเกมนี้นะฮะ Monstercat มาแนะนำเฉยๆ เดี๋ยวเราจะค่อยกลับไปที่ Royal High Realm กันนะครับผม อันนั้นคือมันเป็นเมนหลักของเขาแล้ว วันนี้ผมพามาทัวร์ครับผม หากชื่นชอบฝากกดไลค์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผม วันนี้ผม Bew Protogen The Magical <laughs> ต้องขอตัวลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ